เจ้าชายวิลเลียมและจอร์จลูกชายของเขาเข้าร่วมการแข่งขัน เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ การแข่งขันที่ไม่ทำให้ชาวเวลส์คนโตตื่นเต้น ขณะที่เคทมิดเดิลตันและกษัตริย์ชาร์ลที่สามต่อสู้กับอาการป่วยเจ้าชายวิลเลียมและเจ้าชายจอร์จก็ตัดสินใจใช้เวลาว่างเพื่อชมการแข่งขันฟุตบอล วันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมพ่อและลูกชายมุ่งหน้าไปยังสนามเวมบลีย์ทางตะวันตกเฉียงเหนือของลอนดอนเพื่อชมการแข่งขัน เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ และหากเจ้าชายแห่งเวลส์ประธานสมาคมฟุตบอลไม่พลาดที่จะแสดงความกระตือรือร้นบนอัฒจันทร์ชัยชนะของปีศาจแดงเหนือผู้เล่นของเป๊ป กวาดิโอลา สองถึงหนึ่ง ก็ไม่ทำให้น้องชายดีใจนักของเจ้าหญิงชาลอตและเจ้าชายหลุยตามรายงานทางเดลี่เมล์ หากจอร์จวัยสิบขวบได้รับการยกย่องจากการแต่งกายของเขาในระหว่างการแข่งขันฟุตบอลอันทรงเกียรติครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตไร้ที่ติแจ็คเก็ตสูทสีน้ำเงินกรมท่าและเนคไทลายทางบางคนก็ไม่ละเลยที่จะล้อเลียนความเหนื่อยล้าที่เจ้าชายหนุ่มมองเห็น เจ้าชายจอร์จหาวและดูบูดบึ้งเพื่อนร่วมงานของเราพาดหัวข่าวแม้จะหย่อนยานขนาดนี้แต่เด็กหนุ่มก็ยังคงแสดงมารยาทตามปกติเมื่อโค้ชแมนเชสเตอร์ซิตี้มาพบเขาเพื่อจับมืออย่างอบอุ่น เจ้าชายจอร์จหนุ่มสปอร์ตเหรอ หากเขาถูกถ่ายภาพขณะกำลังหาวบนอัฒจันทร์ที่เวมบลีย์ในวันเสาร์ที่วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมเจ้าชายจอร์จมักจะเป็นแฟนกีฬาตัวยงและจะชื่นชอบศิลปะการต่อสู้เป็นพิเศษ หลังนี้ยังมีโอกาสออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันเมื่ออยู่ที่โรงเรียน และด้วยเหตุผลที่ดีโรงเรียนแลมบรูคซึ่งเป็นสถาบันอันทรงเกียรติที่ตั้งอยู่ในเขตเบิร์กเชียร์ซึ่งเขาเข้าเรียนในโรงเรียนมาเป็นเวลาสองปีแล้ว ช่วยให้เขาได้ฝึกฝนการออกกำลังกายที่หลากหลายและหลากหลายเนื่องจากสถานที่แห่งนี้มีสนามคริกเก็ตฟุตบอลและฟุตบอลเป็นของตัวเองรักบี้สนามกอล์ฟและสระว่ายน้ำยาว ยี่สิบห้า เมตรพูดง่ายๆก็คือเป็นไปไม่ได้ที่จะไล่กาออกไป